เลขแตก3ตัวตั้งแต่นั้นแล้ว0579อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับก็คือเข้า79แล้วนี่คือเป็นสายด่วนว่าสายด่วนเข้าครับแตก3ตัวตรง มางวดที่แล้วนะ3ตัวตรงก็วันนี้ ไป ไหว้ปู่นิลการมานะครับที่วัดถ้ำคีรีธรรมมา บอกเลยว่าขนลุกมากมีคลิปวิดีโอด้วยนะครับก็คือ ขนลุกจริงตอนคือวันนี้ไปแบบเงียบๆนะไม่ได้ไปบวงสรวงคือ เลขมันแตกเราต้องไปมูนะครับแล้วถ้าใครจำได้ ขอปู่นิลการนะมีโชคทุกได้โชคตลอดนะครับแล้ววันนี้เลขธูปก็ออกฮานอยนะครับ71แล้วก็17คือแล้ววันนี้นะครับไป วันนี้ ไปจับปิงปองขอแม่ย่ากัลยาวดีเทวีโอ้โหเดี๋ยวผมจะดูวิดีโอที่ผมอัดมาคือ มือผมนี่สั่นไปหมดเลยอะ มือนี่สั่นไปหมดเลยอะคือเลขมันตรงกับเลขที่ผมคิดแต่บังเอิญ เลขที่ผมคิดอะมันดัง มันเป็นเลขดังซึ่งผมไม่ได้ตามสำนักไหนอยู่แล้ว เมื่อวานนี้บอกรัฐบาลนะเด่น2ถ้าใครได้ดูไปดูนะครับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่ารัฐบาลงวดนี้ผมฟัน2แล้วเมื่อวานนี้ผมบอกรัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้ผมบอกรัฐบาลผมชอบ29แล้วก็27วันนี้ผมจะให้ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ส่วนสายด่วนต้องรอดูนะว่าจะมีไหมนะครับจะมาเซนส์มันจะมาเหมือนรอบที่แล้วไหมหรือว่ามีแค่ชุดเดียวจบงวดที่แล้ว ก็ไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะเข้า3ตัวตรงงวดที่แล้วนะครับนี่คือแล้วเลขชุดเนี้ยผมให้แม่ตั้งแต่วันที่19แล้ว นี่ เลขเนี้ยที่ผมก่อนที่ผมจะไป ประเทศลาววันที่19ผมนั่งไลฟ์สดตรงเนี้ยแล้วผมมาให้เลขแตก3ตัวตั้งแต่วันนั้นแล้วครับเลขแตก3ตัวตั้งแต่วันนั้นแล้ว0579ผมบอกเลยว่าหวยสัญจรนี่ผมลงให้ตั้งวันที่19แล้วผมให้ดูลอตเตอรี่แล้วมีลอตเตอรี่อยู่ชุดหนึ่งที่มันหลุดออกมาแม่ไปดูใน YouTube ได้เลย05แล้วก็79ปรากฏว่าเนี่ยแตก3ตัวตั้งแต่วันนั้นแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่า97อ่ะมันจะออก ปรากฏว่า97อ่ะ ออกจริงนะครับออกจริงออกจริงออกจังแต่ผมก็ไม่ได้เล่น ส่วนนี่ครับ อันนี้จะเป็นในชุด ผมฟัน7แล้วผมก็มี79แต่เม็ดเดียวผมให้957ปรากฏว่าเลขผมก็เข้าแล้วเลขผมอ่ะ ดูเนี่ย <coughs> นี่ สวัสดี 984 คนดูฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ได้ไหมแม่เป็นสะพานบุญนะครับไม่ไหน ฝากติดตามแม่นแม่นจริงมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาอันนี้คือชุดเต็มนะสวัสดีกับ 1,000 คนดูคนเบื้องนี้คนเบื้องหลาย คนดูเยอะมากนะขอบคุณนะครับนี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับก็คือเข้า79แล้วนี่คือเป็นสายด่วนถ้าแม่สังเกตดูเลขผมงวดที่แล้วไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ผมเอามาย้ำให้เฉยๆก็คือ57ผมก็มีแล้วนี่57นี่เด่น57แล้วก็97นี่ผมมาย้ำให้เห็นไหมครับเลขผมไม่ได้เยอะเลยเลขผมมีแค่กี่หางรอบที่แล้วมี1 2 3 4 5 6รวมเบิ้ล ก็เป็น8ตัวแต่งวดนี้ผมไม่มีเบิ้ลนะครับงวดนี้ไม่มีเบิ้ลนี่แล้ว57ก็มีนี่79ก็มีแต่ผมมาย้ำให้ปรากฏว่าสายด่วนเข้าครับแตก3ตัวตรง น้ำตานี่ไหลเลยแต่บางคนก็มาด่าว่าแม่นหลังหวยออกบ้างใจหน่อยใจอยู่แล้วครับผมคนใจอยู่แล้ว แล้วผมไปไหว้ปู่รายการมานะเคยแตก3ตัวตรงนะ583แล้วงวดที่แล้วมันหวยสัญจรที่โคราชนะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแตก3ตัวนะแม่ไม่คิดว่าไม่คิดเลยเพราะว่ามันยากแต่ผมบอกแล้วว่า ผมเคยพูดในไลฟ์สดว่า หวยสัญจรที่จังหวัดสระบุรีอ่ะเราเข้าบนเข้าล่างนะครับงวดนั้นออก4 7 8 9 1เหมือนกันนะครับพอมาออกสัญจรที่นครราชสีมาหรือโคราชก็ออก91ล่างเหมือนกัน ไม่มีใครคิดไม่มีใครฝันนะว่าจะออกตัวเดียวกัน แต่ปรากฏว่ารอบนั้นสายด่วนถ้าแม่จำแม่พี่ๆแม่จำได้สายด่วนรอบนั้นเกือบแตกเราให้4 7 8นะครับแล้วก็ในชุดแบบนี้นะครับเราให้178ปรากฏว่าเลขเฉียดมาแต้มหนึ่งแล้ว พอมารอบที่แล้วสัญจรที่จังหวัดโคราช ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้านะปรากฏว่าเข้าครับเข้า3ตัวเลยแล้ว น้ำตาไหลเลยรอบที่แล้วนะไม่ได้ซื้อเพราะผมบอกแล้วผมคันผมบ่ซื้อผมสิทาเบิ่งเด้อว่ามันสิมาบ่เลขมันสิมา มันจะเคลื่อนอีกไหมปรากฏว่ามานะครับปรากฏว่าเลขมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแม่ <coughs> วันนี้รัฐบาลนะผมให้เด่น ให้ตัวเด่นไปก่อนนะครับอันนี้คือ วันนี้คนเมืองหลายนะขอให้ปู่เมตตาอีกนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวเด่นนะครับที่ สี่ตัวมาตัวหนึ่งก็คือผมปล่อยไปแล้วนะครับผมปล่อยไป วันที่7นะครับตอนนั้นน่าจะอยู่ลาวอยู่ตอนนั้นนะ ให้ดู อีกรอบหนึ่งนะ จับให้ได้3ตัวเด้อ จับให้ได้3ตัวนะครับ สวัสดีกับ 1,300 คนดูนะ1 2 5 แล้วก็8นะครับ มา1ตัวนะครับ จับให้ได้เหมือนงวดที่แล้วนะ0597งวดนี้รัฐบาลนะครับ1258ตัวไหนจะเข้ามานะครับ จะเข้า2ตัวไหมหรือจะเข้า3ตัวไหมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อ่านมิ้นใครไม่ทันขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้นะครับส่วนงวดนี้รัฐบาลนะอ่ะแม่ๆผมถามก่อน งวดนี้รัฐบาล เด่นของผมนะ จะเด่น2แล้วก็จะเด่น5เด่น2กับเด่น5ชอบ2ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาครับใครชอบ5ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมางวดนี้รัฐบาลอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมฟัน2นะครับเอามาดูกันนะครับ ว่างวดนี้ผมให้เลขอะไรบ้างนะครับ <coughs> หลายๆคน ผมชอบ2ครับงวดนี้รัฐบาลผมว่าน่าจะมี2เพราะผมบอกไปก่อนเนิ่นแล้วว่า รัฐบาลที่ผมให้4ตัวเป็น1งวดงวดนี้ถ้าเลขออกวันเสาร์เลขที่ออกบ่อยนะจะเป็นเลข2นะครับ จะเป็นเลข2แล้วผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่92แล้วก็29แต่ผมบ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออกอันนี้ผมบ่รู้คือกัน งวดนี้นะครับเอามา มีคลิปด้วยนะเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดู เอาผมจะเปิดคลิปให้แม่ๆดูก่อนนะคลิปนี้ก็คือว่าวันนี้ผมไปไหว้ปู่ในรายการมาแล้วก็แม่ย่ากัลยาวดีเทวีผมบอกแล้วนะวันนี้ผมจุดธูปนะดอกแรกที่ผมจุดนะ ธูปล้มธูปแตกธูปเย็นเลยแล้วพอ ผมก็เลยลองเปลี่ยนไปจับปิงปองขอแม่ย่ากัลยาวดีเทวีผมจับ3หน่วยเลยปรากฏว่าเลขออกมาเดี๋ยวมาดูกันแล้วมันตรงกับเลขที่ผมบอกแม่เมื่อวานนี้ว่าผมมัก2แล้ว คือแบบขนลุกจนแบบเพชรหยังว่าถึงแหมมือกระดำเบิ้งเด้อ ผมสิให้เบิ้ง แล้วเบิ้งให้จบเด้อสีรู้ สีคู่มันสิเป็นเลขใด เอามาเบิ้ง เตรียมตัวดูนะครับ อ่ะดูคลิปขนลุกแยงเปิดเสียงก่อน เห็นบ่มือกระดำนะ เลขขนลุกนี่ขนลุกนี่ขนลุกแยงนี่เห็นนี่ออกบ่ออกบ่ฮู้เด้องวดนี้นะครับเลขผมที่ผมขอแม่ย่ากัลยาวดีได้นะก็คือ278นะครับ278นะแม่ ผมได้278นะถ้าตรงใจใครนะครับงวดนี้รัฐบาลแม่จัดไปเลย278ตัดเล่นเอานะครับ อ่ะส่วนอันนี้คือชุดเต็มนะครับแคปไปเลยนะครับไม่ต้องรอ งวดนี้รัฐบาลนะครับฟัน2กับ5อย่างที่ผมบอกเมื่อวานแล้วนะครับว่างวดนี้รัฐบาลผมขอฟัน2แล้วผมก็เอาเม็ดเดียวเลขที่ผมจับปิงปองได้เนี่ยครับสวัสดีกับ 1,700 ดูคนเบื้องหลายอีหลี827นะแม่ตัดเล่นเอานะครับ82อยู่นี่ครับ27อยู่นี่แต่ว่า78ไม่มีใครจะไม่เล่น78ก็ได้งวดนี้รัฐบาลนะครับ16ธันวาสีมงคลคือสีฟ้าสีน้ำเงินเลยตามสีเลยนะครับงวดนี้ฟัน2ให้29ให้57 58 59นะครับ3ตัวให้528นะครับแล้วก็172นะเม็ดเดียวผมให้827นะครับ จัดเลยแม่เพราะเมื่อวานนี้ผมบอกในไลฟ์สดตอนลาว่าผมชอบรัฐบาลผมชอบ27กับ29แล้วมีเลขธูปด้วย นี่ อันนี้เลขธูปดวงใครดวงมันนะแต่เลขธูปมันเป็นเลขดังแต่ผมเห็นเป็นเลข172เห็นไหมครับมันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาไม่มาแต่ผมรู้ว่า17อ่ะมันเป็นเลขดังซึ่งผมก็ชอบแล้วมันก็สวยอย่างที่ผมบอกไปว่า17ชอบแล้วมันก็สวยเพราะว่าเลขกำลังวันเสาร์มี1มี5มี8ถ้า7อาจจะจับคู่กับ1แต่มา17แต่17มันดังแต่อันเนี้ยคือถ้าสังเกตดูอันนี้คือ2อันนี้คือ1อันนี้คือดวงใครดวงมันนะครับแต่ผมเห็นเป็น7แล้ววันนี้ผมเอามาทำฮานอยมันตรงกับฮานอยปรากฏว่า172เต็มๆเลยนะครับแล้วมันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแม่ผมบอกเลยนี่คือ172นะ อ่ะดู ยังจังไดก็7ตัวนี้นะ แล้วแม่ดูนะ พอผมจับปิงปองได้นะครับ ก็เป็น278เปลี่ยนเลขแค่ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนเลขแค่8เป็น1เปลี่ยน1เป็น8มันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแต่ผมบอกผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ เขาบอกว่าไม่มีมันเป็นเลขดังผมว่ารู้มันเป็นเลขไผ่นะ2772นะแต่คือ ผมมักแหงวะผมมักอีหลีวะ227แล้วก็72นี่แต่ผมว่ารู้มันสิออกบอกมันสิลบบ่ลบถ้ามันดังซื้อ28ผมบอกระวังนะครับถ้า27ดังอาจจะมา28นะครับสำหรับงวด วันเสาร์เนี่ยที่อีก2วัน ที่จะมาเนี่ยครับ นี่ส่วนลอตเตอรี่นี่ลืมครับ อ่ะลอตเตอรี่งวดนี้นะไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญได้ชุด5ใบได้ชุด4ใบมา1ชุดนะครับก็คือ127ปรากฏว่าเอ้ยตรงเลยเอา500ก็ซื้อ ซื้อซ้ำนี่ละงวดนี้ ถือบ่รู้ครับซื้อซ้ำนี่บ่ได้ซื้อหลาย คันซื้อหลายอะบ่ถืก คันซื้อน้อยนะถืก คนมันซื่อนะ เห็นเขาถูกลอตเตอรี่ไหม โอ้ย อิจฉาเขาเนาะ ดวงเขาทำอะไรนะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สองงวดติดนะ เฮ็ดจังใด เฮ็ดบุญมาจังใด อ่ะ นี่ครับ 27 82 94 อันนี้แม่ๆ เขาบอกให้หยิบ ที่เป็น FC บอกว่าเอาไปเลยลูก 94 ก็เลยเอามา ส่วน 55 นี่ก็ซื้อไว้เผื่ออาจจะเบิ้ลแล้ว 86 แล้วก็ 2882 ซื้อซ้ำนี่ล่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ขอให้เฮงๆ ขอให้รวยปังๆ ขอมีโชคร่วมกันนะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ สายด่วนเดี๋ยวถ้าเลขมาเดี๋ยวผมสิลงให้